สบายดี LT Vision ปลาตัวเดียวเน่าหมดหนอง คนไทยแห่แบนไม่เที่ยวลาว ดราม่าทั้งโซเชียลหลังจากที่ท่านประธานมวยลาว ขอเข้าข้างกุนขแมร์ของเขมร และบอกว่ามวยไทยเป็นของก๊อปทำให้คนไทยแห่แบนไม่ไปเที่ยวลาวครับ จนการท่องเที่ยวตกต่ำเหล่ายูทูบเบอร์ลาวร้อนใจรีบออกมาขอโทษคนไทยทั้งประเทศครับ โดยทางยูทูบเบอร์ท็อปลาวสตอรี่ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นเหล่านักท่องเที่ยวไทยแห่แบนไม่ไปเที่ยวลาว เนื่องจากคำพูดที่ไม่คิดนะครับของท่านสายสมรไสยสอนประธานสหพันธ์มวยลาวที่ได้บอกว่าตนและสปปลาวจะเข้าข้างกุนขแมร์ของกัมพูชา และยังได้บอกอีกว่ามวยไทยเป็นของลอกเลียนแบบ งานนี้ทำเอาคนไทยไม่ถูกใจสิ่งนี้ครับ และพร้อมใจกันแห่ไม่ไปเที่ยวลาวอีกทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยวในสปปลาวเริ่มตกต่ำ เนื่องจากรายได้แต่เดิมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากนักท่องเที่ยวชาวไทยครับ นอกจากนั้นครับคนไทยยังเริ่มแห่แบนช่อง YouTube จากยูทูบเบอร์ลาวด้วย ทำเอาเหล่ายูทูบเบอร์ลาวรีบออกมาขอโทษกับเรื่องราว พร้อมบอกว่าคำพูดของคนคนเดียวทำเอาเดือดร้อนทั้งประเทศ ขอบคุณ เอ็ม อาร์ จี ออนไลน์ครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี